สวัสดีครับมื้อนี้พอกับพ่อตู้นิดคือเก่าเด้อมื้อนี้พาไปชมสวน พ่อตู้ล้วนแม่ใหญ่ตุน ไอ้เจ้าปลูกอย่าง งามเลยผสมผสานแบบได้อย่างลงตัว ไปเข้าไปเบิ่งกันเลย โอ้งามงามงาม สวนผสมผสาน โอ้คักคักคัก สวนมะทั่วเขาเจ้า เขาเจ้าเก็บไปแล้วเมื่อเช้านี่ โอ้ยมีแต่หน่วยงาม ถ้าผลกับป้าหมัก ป้าหมักนาวบ่ อันนี้ก็เข้าโอ้ผสมผสานได้ดี งามหลายงามหลาย เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันต่ออีก อืม เขาเจ้าเก็บไปเมื่อเช้านี่ไปตลาดได้บักหลายนึงเขาเจ้าส่ง ทั่วอำเภอ โอ้หลายคักหลายเนี่ย สมัยใหม่เอานี่ ใส่อัน นี่เฮ็ด เครือเลย โอ้ได้การได้การ ไปเบิ่งกันยาวๆเลย อันนี้กระถัง น้ำหมักชีวภาพเพิ่นบ่บ่ใส่เคมีเพิ่นว่า โอ้เอามองเฮ็ดได้ตัวนี่มองไง โอ้เจ้า จัดได้ลงล็อกอีหลีว่ะ สวนผสมผสาน อันนี้ก็แม่นข้าว คันแททองคำ โอ้หมักนาว ต้นเตี้ยๆอันนี้คู่นี่ก็คือ ต้นหมักนาว โอ้สวนเขาเจ้าสะอาดอีหลี หมักนาวมีแต่ลูกใหญ่เขาเจ้าเก็บไปแล้วล่ะเมื่อเช้านี่ ลงตลาด เห็นเจ้าของอยู่ไอ้ตลาดอันนี้ก็เป็นสวนมะพริกเก่าเพิ่น สวนแม่ยายตุน บ้านสุบุพร เจ้าของเพิ่นบ่เจ้าของเพิ่นไปตลาด เพิ่นนัดว่าเพิ่นสิมาอยู่มื้อนี้ แต่เพิ่นยังบ่มาเลยถ่ายไว้เบิ่งก่อน โอ้ยลงตัวคันแท้ทองคำ มักทั่วก็มี แต่หน่วยใหญ่ๆงามเพิ่นว่า บ่ได้ฉีดยา ฆ่าศัตรูพืชเด้อ ปิดกินได้เลยเพิ่นว่า ปิดกินได้เลย บ่ได้ใส่เคมี ชีวภาพทั้งนั้นเลยเพิ่นว่า โอ้ยทางเบิ่งกะ มักพริกมะเขือ ปลูกทุกอย่างทุกที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก ที่เหลือก็เอาไว้ขาย โอ้เดี๋ยวนี้ทันสมัยเนี่ยเขาเจ้าเอาไว้ เอาเฮ็ดค้างมันเลย บ่คือสมัยเก่าต้องหาไม้ไผ่มาบัก หลายเพื่อที่ได้แต่ละ ก่อ คันแท้ทองคำ อันนี้เป็นป่าหวาย โอ้ ตัดไปเนี่ยแล้วก็มีด้วยนี่ไหม โอ้งามงามงาม ส่วนเพิ่นเลยนอกจากมักทั่วแล้วก็มี หวายมัก อิหยังวะนั่น หลายบากก็หลายมากมะกรูดมะนาว แก้วมังกร สวนแก้วมังกรเพิ่นก็อยู่ไอ้ คันแท้ทองคำเรียว โอ้คักแน่คักแน่แม่ใหญ่ตุนกับพ่อตู้ล้วน เดี๋ยวเบิ่งแบบแบบพ่อตู้นิดก็สิเอาไปเฮ็ดนำแต่ว่าอันดับแรกต้องหาเงินซื้อที่ก่อน <laughs> มักเฟืองมักเหลี่ยมหลายนี่เขาเรียกว่า <laughs> ถ้าเหลี่ยมหลายล่ะคือมักเฟือง โอ้งามงามงาม คักคักอันนี้กำลังกำลังสิดอกนี่ โอ้อันนี้ กำลังดอกกันหลายๆเลยนี่ เขาจะเก็บไปตลาดทุกมื้อทุกมื้อเลย ไปตลาดทุกเช้าได้มื้อละหลายร้อยของเพิ่น ส่งไอ้โรงพยาบาลก็ส่ง เพราะว่าของเพิ่นนั่นแหละ ปลอดสารพิษ มันปลอดสารพิษโอ้ นี่ กำลัง กำลังดอกน้อย อีกสักสองสามมื้อก็ได้เก็บแล้ว มาเบิ่งสวนเพิ่น สวนเพิ่นอะไรวะนี่
สวนเฮียล้วน
อันไม่ได้ตุ้นนั่นบ่
นี่ครับ
ไปพายางไปให้เพิ่นนะไป
ผมไม่ยากไปเลย
<laughs> เจ้าเจ้าไปไสนี่
ผมจะไปตัดหญ้าก็จะไปกรีดยาง
บ่ เห็นเจ้าของเพิ่นอยู่เพิ่นบอก เพิ่นน่ะก็เข้าเมื่ออยู่เมื่อกี้นี่
เออ เพิ่น เฮ็ดหลายเที่ยแล้ว
โอ้งามงามอีหลีนะ
ว่าแต่ก่อนเพิ่นเอาไม้เพิ่นเอาไม้เพิ่นเอาไม้ไผ่เด้
บ่
เออเพิ่นเอาไม้ไผ่สัก
โอ้เดี๋ยวนี้ทันสมัยแล้ว
เพิ่นเด้ของเพิ่นเพิ่นกู้เพิ่นกู้เพิ่นหมดอยู่
นี่ นี่ไหมนี่ไหมอันนี้ไหม
เออ
ตอนตะกี้มันเอามาอัน
ไม่ไม่นี่ไม่อันสั่งไม่ไม่ซอด
เป็นสวนเพิ่นแล้วเนาะ <laughs>
นี่แหละน้ำคันแท้นี่แหละ
ว่าเพื่อที่ได้ตลาด
ว้าย
ว่ามันเป็นป่าใหญ่เพิ่นบ่นี่
บ่แล้วเป็นน้ำคันแท้ไม่ใช่ละ เป็นแถวไม่ใช่ละ
เอออู้ลงตัวอีกว่ะ
<laughs>
<laughs>
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเพิ่งเอามาเฮ็ดปีนี้ล่ะนี่อันอันนี้
เออ
ปีนี้ปีที่สองวัน
โอ้งามอีหลีว่ะ สวนนี่ก็มีแต่หน่วยดกๆงามๆมันกำลัง จ่อหมากน้อยอยู่ อีกบ่เกินสิบห้ามื้อเพิ่นว่า ดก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 คู่คันคู่อันคันแท้คันนี่ ดกอีหลี อือหื ม ทั้งดอกทั้งหมาก ปาติโถ งามงามงาม พระเจ้าปลูกโดย บ่ใส่สารเคมี เพิ่นว่า ทางบุญเพิ่นก็สิปลูกไม้อยู่พุ่น สองคู่นั่นฮะ คันแท้ทองคำ ได้ยินแต่เพิ่นว่าไอ้ หยังก็ผักสวนครัว รั้วกินได้โอ้บ่แม่น <laughs> ยังว่า อันนี้ก็ต้นยางนะ โอ้ตรงกลางนี่ก็แม่น ปลูกข้าวใส่โอ้พื้นที่ พื้นที่บ่ให้ว่างเลย ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกโอ้คัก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  ทั้งหมดก็แม่นต้นมะกอก โอ้ย แดดหลายก็วิน โอ้คู่นี่ก็ ดกคักดกแน่ พันธุ์นี่อย่างน้ออันนี้เนาะเจ้าของขึ้นนั่นมาใช่ไหมเนาะ นะ อยู่ใต้ดินน่ะทราบลาบอยู่ สมพอเราไอ้ได้เอาไปขายทุกมือเลยแม่เนาะ งามงามงาม เบิ่งแล้วก็บ่เบื่อหูเบื่อตา เป็นตะเบิ่ง <laughs> โอ้สวนแม่ยายตุนบ้านทุบพร
อืมเป็นยังไง
ฮะ
เป็นไง
มาหาที่ไปสวนลุงนู้น <laughs> โอ้รถเที่ยวหลายเส้นนี้ เบิ่งสวนแก้วมังกรเขาเจ้า โอ้ รถไถไปไถใส่นอกวันนี้นะ โอ้ <laughs> ไปไถสวนได้เมื่อนี่ ไอ้ไถหัวมือไปก่อน เอาละมาฮอดซ้ำนี่ล่ะพอตัวนิดก็ ขอจบคลิปไว้เพียงซ้ำนี้ก่อนเด้อมักก็กดไลค์ถูกใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พ่อตู้นิดเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อตู้นิดเฮ็ดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย